อย่างแรกก็คือคำว่าทาตรงนี้ของข้อ 44 ทานี่คือทาเขาผู้หญิง ซึ่งคุณแม่เนี่ย
สวัสดีครับ ผม aomsornjeen วันนี้เราเจอกันอีกครั้งนอกห้องเรียนภาษาจีน เพราะผมเชื่อว่าความรู้ภาษาจีนที่ผมมีไม่ควรจำกัดอยู่แค่ในห้องสอบครับ
วันนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ汉语模拟试卷เป็นรายการที่จะให้ทุกคนเนี่ยทำการจำลองการสอบเสมือนว่าคุณเนี่ยกำลังทำข้อสอบอยู่ในห้องสอบจริงๆ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้พลาดอยู่ในแค่กระดาษคำตอบของตัวเอง แต่ว่าไม่ไปพลาดในการสอบจริง ก่อนที่พวกคุณจะไปฟังเฉลยหรือว่าฟังคำอธิบายเนี่ยผมอยากให้พวกคุณลองทำกันเองก่อน หรือถ้าใครมีเพื่อนอยู่ข้างๆที่กำลังจะเตรียมสอบอยู่เนี่ยก็สามารถปรึกษาเพื่อนเพื่อมาช่วยกันระดมสมองว่าเอ๊ะไอ้ข้อนี้เนี่ยมันตอบกันยังไงด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันเลย เราจะมาอธิบายตั้งแต่ตัว choice ที่เขาให้เลือกตอบกันก่อนอ่ะข้อ A อันนี้เขาบอกว่า我常去图书馆借小说เขาบอกว่าฉันไปที่ห้องสมุดเนี่ยเพื่อยืมนวนิยายบ่อยๆ แล้วก็ข้อ B 他在做什么呢เขากำลังทำอะไรนะข้อ C Mary อ่ะ玛丽你要去哪อ่ะเขาถามว่า Mary คุณจะไปไหน แล้วก็ข้อ D 我想买一套纪念邮票ฉันอยากที่จะซื้อสแตมป์ที่ระลึกเหรอสักชุดหนึ่งหรือว่าสักใบหนึ่งอ่ะสแตมป์อยากที่จะซื้อสแตมป์ที่ระลึกข้อ E 妈妈的生日是1月30号正好是星期六เขาบอกว่าวันเกิดของคุณแม่เนี่ยคือวันที่ 30 เดือนมกราคมหรือว่าเดือนหนึ่งก็ซึ่งตรงกับหรือว่าพอดีกับวันเสาร์ข้อ F 当然我们先坐公共汽车然后换地铁เขาบอกว่าแน่นอนพวกเราจะขึ้นรถโดยสารหรือว่ารถเมล์ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยเปลี่ยนเป็นนั่งรถไฟใต้ดินอ่ะโอเคอ่ะมาดูที่ choice ที่เขาถามกันมีอยู่ 5 ข้อ อันนี้ก็คือตัดข้อ F ไปได้เลย เพราะว่าข้อ F เนี่ยเขาตอบเป็นตัวอย่างไปแล้วอ่ะมาดูข้อ 41我出来的时候他正在写作业呢เขาบอกว่าตอนที่ฉันออกมาเนี่ยเขากำลังนั่งเขียนการบ้านอยู่ก็ต้องตอบข้อ B ก็คือเขากำลังทำอะไรมีคนถามเพื่อนว่าเขากำลังทำอะไร น่าจะเป็นบุคคลที่สามบุคคลที่สามถามเขาว่าเขากำลังทำอะไร ตอบข้อ B เพราะว่าเขากำลังทำอะไร ต่อมาข้อ 42你看看这几套怎么样是新出的คุณดูนี่สิไอเซตเนี้ยมันเซตเนี้ยเป็นยังไงมั่ง หรือว่าชุดนี้เป็นยังไงมั่งเพิ่งออกมาใหม่เลยนะตอบข้อ D ครับผม ตอบข้อ D เพราะว่าอะไร เพราะว่ามาดูตรงนี้ก็คือข้อ D เนี่ยมีคำว่าเท่าอยู่ แล้วก็ข้อ 42 ก็มีคำว่าเท่าอยู่เหมือนกัน แปลว่าเซตเนาะก็สามารถตอบได้เลยแล้วก็ อ่ะ我也想ข้อ 43我也想去我去那儿查资料อันนี้ก็ต้องตอบข้อ A เพราะว่าข้อ A เนี่ยเขาบอกว่าฉันเนี่ยไปห้องสมุดเพื่อยืมนวนิยายบ่อยๆ ข้อ 43 ก็บอกว่าอ๋อฉันก็ไปที่นั่นบ่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันไปทำ research หรือว่าอาจจะไปทำงานวิจัยหรือว่าหาข้อมูลก็อะไรก็ว่ากันไป ต่อมาข้อ 44我们给她订一个生日蛋糕吧พวกเราเนี่ยสั่งเค้กให้เขาให้สั่งเค้กให้คุณแม่สักก้อนหนึ่งสิ ก็คือตอบข้อ E ถามว่าเพราะอะไรตอบข้อ E ก็คืออย่างแรกก็คือคำว่าทาตรงนี้ของข้อ 44 ทานี่คือทาเขาผู้หญิง ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นผอยอหรือว่าเป็นผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็เค้กวันเกิด生日蛋糕เค้กวันเกิด ก็เกี่ยวกับนี่生日นี่เกี่ยวกับวันเกิด ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าข้อนี้เนี่ยตอบข้อ 44ข้อ E ตอบข้อ 44 ต่อมา我去邮局寄信顺便去书店买一本词典เขาบอกว่าฉันเนี่ยไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์แล้วก็ถือโอกาสนี้เนี่ยแวะซื้อพจนานุกรมที่ร้านหนังสือ ถามว่าจะตอบข้ออะไรก็ต้องตอบข้อ C 玛丽你要去哪แมรี่คุณจะไปไหน ก็มีคนถามแมรี่ว่าแมรี่จะไปไหนแมรี่ก็ตอบว่าอ๋อฉันจะไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์น่ะแล้วก็ถือโอกาสซื้อพจนานุกรมที่ร้านหนังสือซะด้วย ตอบข้อ C
ต่อมาอันนี้จะเป็น fact check คำศัพท์ในข้อสอบเนาะอันนี้อยู่ใน choice A คือคำว่าเจี้ยเจี้ยแปลว่ายืมเช่นยืมของยืมเงิน เจี้ยเฉียน เจี้ยตงสี ต่อมาคำว่าเสี่ยวชัวแปลว่านิยาย หรือว่านวนิยาย ใน choice B มีคำว่าใจใจแปลว่าอยู่หรือว่ากำลัง อย่างเช่นคำว่าใจเสีย เช่นกำลังเขียน หรือว่าใจเจียอยู่บ้าน ต่อมาใน choice D มีคำว่าจี้เนียนจี้เนียนแปลว่าหวนรำลึกถึง หรือว่ารำลึกนึกถึง แล้วก็มีคำว่าโหยวเพี้ยวแปลว่าตั๋วหรือว่าสแตมป์พอมารวมกัน2คำก็คือจี้เนียนโหยวเพี้ยวจะแปลว่าสแตมป์ที่ระลึก ให้นึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ หรือไปร้านคาเฟ่เนี่ยมันจะมีโซนแบบขายของพวก merchandise ของที่ระลึกอันเล็กๆ ก็จะมีพวกจี้เนียนโหยวเพี้ยวอยู่ หรือว่าสแตมป์ที่ระลึก แล้วก็ใน choice D เอ้ยใน choice E มีคำว่าเจิ้งเห่าเจิ้งเห่าแปลว่าพอดีหรือว่าตรงกับ แล้วก็ข้อ F ตังหรานแน่นอน แล้วก็มีคำว่าห้วนแปลว่าเปลี่ยนหรือว่าแลกเปลี่ยน แล้วก็ในข้อ F เนี่ยมีไวยากรณ์ตัวหนึ่งก็คือ先จุดๆ然后แปลว่าก่อนหลังจากนั้น ก่อนจุดๆหลังจากนั้น อย่างเช่น先回家然后再说要去哪อันนี้เขาบอกว่ากลับบ้านก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปไหนก็คือ先อะไรก็คือก่อน然后หลังจากนั้น แล้วก็เช่นอาบน้ำก่อนหลังจากนั้นค่อยไปกินข้าวเอ้ยหรือว่าล้างมือก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวนั่นเองประมาณนั้น แล้วก็ 41 อันนี้เป็นในประโยคคำถามละข้อ 41 คือคำว่า的时候的时候แปลว่าตอนที่หรือว่าตอนจุดๆที่ประมาณนั้น เช่นตอนเด็กตอนโตอะไรนะตอนทำงานแบบนั้นก็ได้ แล้วก็คำว่า正在正在แปลว่ากำลังทำเรื่องบางเรื่องอยู่ จะเป็น正在บวก verb ใน choice ก็จะมีคำว่า正在写ก็คือ正在写作业เนาะกำลังทำการบ้านอยู่ ต่อมาข้อ 42 42 มีคำว่า看看看看แปลว่าดูสิ หรือว่าลองดูนั่นสิ ประมาณนั้น แล้วก็มีคำว่า套แปลว่าชุดหรือเซต这套餐这套餐แปลว่าชุดอาหารเซตนี้套餐แปลว่าอาหารที่จัดไว้เป็นเซต แล้วก็มีคำว่า新出新出แปลว่าออกใหม่新แปลว่าใหม่出แปลว่าออก ก็เหมือนแปลจากหลังมาหน้าเลย แล้วก็ข้อ 43 มีคำว่า也也เนี่ยแปลว่าก็หรือว่าก็จุดๆด้วย เช่น我也是ฉันก็ด้วย查แปลว่าค้นหาหรือว่าค้นคว้า资料แปลว่าข้อมูล查资料แปลว่าค้นคว้าหาข้อมูล หรือว่า do a research แล้วก็ข้อ 44 มีอยู่ฝ่าตัวหนึ่งก็คือเป็น A เกย B ก็คือใครทำอะไรให้ใคร หรือว่า A ทำอะไรให้กับ B อย่างเช่นคำว่า我们给妈妈做饭พวกเราทำอาหารให้กับคุณแม่ ก็คือ A เนี่ยคือ我们我们เนี่ยคือ A 给แล้วก็妈妈妈妈คือ B ก็คือพวกเราทำอาหารให้กับคุณแม่ เวลาแปลก็คือแปลจาก我们ก่อน我们พวกเรา ทำอาหารแล้วก็ให้กับคุณแม่ แปลแบบนี้ แล้วก็มีคำว่า订ก่อนนะเราจะเจอคำว่า订订เนี่ยแปลว่าจอง มาจากคำว่า预订แปลว่าจองล่วงหน้า ยกตัวอย่างคำว่า订订电影票แปลว่าจองตั๋วหนัง แล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายข้อ 45คำว่า邮局邮局เนี่ยแปลว่าไปรษณีย์寄แปลว่าส่ง แล้วก็信แปลว่าจดหมายหรือว่าข้อความ มีคำว่า寄信寄信แปลว่าส่งจดหมายที่เป็นกระดาษเนาะแล้วก็发信คือส่งจดหมายที่เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าส่งอีเมลนั่นเอง ต่อมาคำว่า顺便顺便แปลว่าถือโอกาส หรือว่าถือโอกาสแวะ ถือโอกาสไปทำอะไรอย่างเช่น ออกไปข้างนอกแล้วก็ถือโอกาสไปที่นั่นที่นี่อะไรก็ว่าไปนะแล้วก็คำว่า本本เป็นลักษณะนามของสมุดหรือว่าหนังสือ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดความรู้และเนื้อหาดีๆ ที่ผมจะเอามาฝากให้กับพวกคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเซฟคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรู้ว่าเขากำลังจะเตรียมสอบอยู่ หรือกำลังอยากจะเริ่มเรียนภาษาจีน และผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณในอนาคตอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ